งานนี้ยอมไม่ได้ส.ลูกยางเวียดนาม เตรียมยื่นฟ้อง FIVB ปกป้องศักดิ์ศรีทีมหญิง U21 จากกรณีที่กลายเป็นข่าวใหญ่ในวงการวอลเลย์บอลหญิงโลกเมื่อสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ FIVB ตัดสินใจปรับผลการแข่งขันของนักวอลเลย์หญิงเวียดนามในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก U21 ปีที่เมืองซูราบายาประเทศอินโดนีเซีย โดย FIVB ได้ทำการตรวจเพศผู้เล่นของเวียดนาม2รายประกอบด้วยดังที่ฮองและเหงียนฟองกวิ่งก่อนที่จะออกมาตัดสิทธินักกีฬาพร้อมทั้งปรับให้ทุกเกมที่นักกีฬารายดังกล่าวลงเล่นให้มีผลการแข่งขันเป็นแพ้ทันที ล่าสุดสหพันธ์วอลเลย์บอลเวียน VFV ออกแถลงการตอบโต้และเตรียมยื่นเรื่องฟ้องร้องสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ FIVB โดยชี้ว่าการขอเอกสารเพิ่มเติมหรือการตรวจเพศนั้นไม่มีในเงื่อนไขที่กำหนดไว้มาก่อน เราปฏิบัติตามกฎระเบียบของ FIVB ทุกอย่างในขั้นตอนการลงทะเบียนนักกีฬาและได้ส่งประวัตินักกีฬาอย่างครบถ้วนให้กับสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติก่อนที่พวกเขาจะอนุญาตให้นักกีฬาลงแข่งขัน ทางสหพันธ์จะทำเรื่องร้องเรียนและปกป้องสิทธิของนักกีฬารวมถึงชื่อเสียงของวอลเลย์บอลเวียดนาม เราหวังว่าประชาชนและแฟนลูกยางจะได้รับข้อมูลที่เป็นกลาง VFV แถลงการณ์จากบทลงโทษดังกล่าวทำให้ทีมชาติเวียดนามที่ก่อนหน้านี้ได้สิทธิ์ผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายศึกชิงแชมป์โลกรุ่นอายุต่ำกว่า 21 ปีจะต้องถูกปรับเป็นอันดับสุดท้ายของกลุ่ม A และทำให้ต้องหล่นไปเล่นในรอบจัดอันดับ 17-24 แทน